สวัสดีครับ ผมกฤษณ์ กุลวุฒิดำรงชัยนะครับ Franchise Manager นะครับของบริษัทคาแลกไทยเยอรมันจำกัดนะครับ บริษัทคาแลกเองนะครับให้บริการนะครับเกี่ยวกับการดูแลรักษาสีรถยนต์นะครับเริ่มตั้งแต่การล้างสีดูดฝุ่นขัดเคลือบสีซักเบาะโฟมล้างห้องเครื่องฆ่าเชื้อกำจัดกลิ่นหรือว่าเรียกว่าทุก service ในงาน car care ทั้งหมดนะครับปัจจุบันเองคาแลก68มีแฟรนไชส์ทั้งหมด 50 สาขาทั่วประเทศนะครับทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็อีก 3 ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับที่กัมพูชาลาวแล้วก็พม่านะครับ การลงทุนนะครับของธุรกิจ car care เองเรา ใช้พื้นที่ประมาณ 160 ตารางเมตรขั้นต่ำนะครับเงินลงทุนนะครับเบื้องต้นคือ 1.5 ถึง 2 ล้าน2นะครับถ้าทุกท่านสนใจประกอบธุรกิจ car care นะครับเชิญติดต่อนะครับได้ที่ 02 นะครับ 454 2876ถึง80 นะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับทุกท่านลองไปดูที่เว็บไซต์ได้นะครับ molycare.com นะครับ molycare นะครับ .com หรือว่าเว็บไซต์ carlac.co.th นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาเรามาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจคาร์แคร์กันนะครับได้ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้นะครับขอบคุณครับ